อย่างที่เรารายงานกันไปค่ะว่าในโซนอาเซียนนี่มีความน่าสนใจในการลงทุนนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกในรายประเทศ และก็มุมมองที่น่าสนใจนะคะ ต่อการเติบโตในอาเซียน ผ่านการจัดงานสัมมนา AEC Business Forum 2026 ของธนาคารกรุงเทพค่ะ ที่จะสนับสนุนให้ผู้ประกอบการและก็ธุรกิจไทยนะคะ ขยายโอกาสในอาเซียนได้อย่างแข็งแกร่งค่ะ
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน จัดงานสัมมนาใหญ่ประจำปี AEC Business Forum 2026 ภายใต้แนวคิด New ASEAN A Paradigm Shift รวบรวมผู้นำและนักธุรกิจระดับโลก ร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองต่อเศรษฐกิจโลก และเมกะเทรนด์ที่กำหนดอนาคตอาเซียน เพื่อช่วยภาคธุรกิจไทย ปรับตัว ลดความเสี่ยง และต่อยอดโอกาสการเติบโต โดยธนาคารกรุงเทพในฐานะเพื่อนคู่คิด และธนาคารชั้นนำระดับภูมิภาค ยังคงแสดงความแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่อง โดยประสบการณ์การดำเนินธุรกิจต่างประเทศยาวนานกว่า 70 ปี พร้อมเครือข่ายที่ครอบคลุม 9 ประเทศในอาเซียน และเขตเศรษฐกิจสำคัญของโลก ธนาคารได้สั่งสมองค์ความรู้ความเชี่ยวชาญ และความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับลูกค้าในทุกระดับมาอย่างต่อเนื่อง สามารถสนับสนุนการเติบโตของลูกค้าตั้งแต่ระดับท้องถิ่นและธุรกิจครอบครัว จนพัฒนาเป็นองค์กรระดับประเทศ และต่อยอดสู่การขยายธุรกิจในต่างประเทศ สะท้อนบทบาทของธนาคารกรุงเทพในการสร้างและดูแลความสัมพันธ์กับลูกค้าอย่างรอบด้านในทุกช่วงของการเติบโต
หน่วยงานนี้นี่operate มาทั้งหมดประมาณ 70 กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในหลากหลายประเทศ โดยเฉพาะในเอเชีย แล้วก็นอกเอเชียก็มีอยู่ที่นิวยอร์กแล้วก็ที่ลอนดอนนะครับ ในเอเชียเองนี่ส่วนใหญ่มีอาเซียนนะครับ ประเทศสมาชิกของอาเซียนเนี่ยแล้วก็อยู่ในนอกจากประเทศไทยก็ยังมี operation ของแบงก์กรุงเทพเนี่ยอยู่อีก 8 ประเทศ เป็นอีกปีหนึ่งที่ไม่ง่ายนะครับ เพราะว่า ในแง่ของ environment หรือ สิ่งแวดล้อมทางธุรกิจเนี่ยก็ทุกคนก็ทราบดีนะครับ เหมือนในประเทศไทยเลยนะครับ ในประเทศอื่นๆที่เราไปอยู่ก็มีความยากไม่แพ้กันนะครับ แต่ในความยากตรงนั้นมันก็จะมีทั้ง winner มีทั้งผู้ได้รับผลกระทบนะครับ ในส่วนของ winner เราก็มีลูกค้าที่ขยายตัวได้อย่างต่อเนื่อง ในปีนี้เองเนี่ยก็ยังมุ่งหวังต่อนะครับในการที่จะสนับสนุนลูกค้าอย่างต่อเนื่องก็อย่างที่เรียนนะครับ ในช่วงจังหวะที่อาจจะคับขันหรือมีความกดดัน ไม่ว่าจะรูปแบบใดๆเนี่ยก็มักจะมีโอกาสเกิดขึ้นเสมอ
เพื่อตอกย้ำศักยภาพของอาเซียนในฐานะภูมิภาคแห่งโอกาส ธนาคารกรุงเทพสะท้อนภาพเศรษฐกิจ จากประเทศที่มีการเติบโตโดดเด่นอย่างเวียดนามและสิงคโปร์ ซึ่งกำลังเป็นจุดหมายสำคัญด้านการลงทุน ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลก
ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ GDP เวียดนามโตมากกว่า 8%หรือแม้กระทั่งมีภาษีเรื่องทรัมป์เนี่ยการส่งออกเขาก็โต 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ส่งออกไปอเมริกาเนี่ยโต 28%เวียดนามจะมีการเลือกตั้งในพรรคคอมมิวนิสต์ใหม่ ซึ่งผู้นำที่จะนำพาเวียดนามออกไปอีก 5 ปีเนี่ยได้ประกาศแล้วครับ ต่อไปนี้เวียดนามโตละปีละ 10%เป็นอย่างน้อยติดต่อกันอีก 5 ปีข้างหน้า ชนชั้นกลางเวียดนามเนี่ยจะเติบโตจากปัจจุบัน 22 ล้านคนเป็น 30 ล้านคน การบริโภคมหาศาลกับหนี้สินครัวเรือนที่ต่ำเนี่ย จะสามารถบริโภคสินค้าไทยที่เขาชอบเนี่ยอาหารไทยที่ popular ในเวียดนาม สินค้าไทยที่ popular ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันมีโอกาสมากสำหรับธุรกิจไทยครับ ท่านที่อยู่เมืองไทยติดต่อผ่านธนาคารกรุงเทพ Facebook AEC Connect ก็ได้ครับ เราก็จะมีการอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับเศรษฐกิจเรื่องการลงทุน และบางทีถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงที่เวียดนามเนี่ยผมก็จะมาออกสดไลฟ์ในการอัปเดตครับ
การเติบโตในภาวะเศรษฐกิจของสิงคโปร์ในปี 2026 เนี่ย ส่วนใหญ่จะมาจากการก่อสร้าง แล้วก็โครงการเมกะโปรเจกต์ต่างๆ อย่างเช่นโครงการขยายชางฮีแอร์พอร์ตเทอร์มินอล 5 โครงการขยาย MRT ส่วนต่อขยาย แล้วก็เส้นทางใหม่ๆ ย้ายท่าเรือออกไปจากเมือง แล้วก็พัฒนาเขตเมืองมาทดแทน ก็จะทำให้มีการหมุนเวียนในส่วนของเศรษฐกิจ ความโดดเด่นของสิงคโปร์ก็คือการเป็น hub การทำ trading ต่างๆนะคะ สิงคโปร์เนี่ยมีความน่าเชื่อถือในระดับ global สิ่งที่สิงคโปร์เห็นได้ชัดก็คือในเรื่องของ aging society ธุรกิจใดๆก็ตามที่สามารถตอบสนองกับความต้องการของสังคมผู้สูงวัยโดยที่ไม่ต้องใช้แรงงานนะคะแต่อาจจะเป็นในเรื่องของการ service ใดๆก็ตามเนี่ยมีความต้องการมากขึ้นเรื่อยๆในสิงคโปร์ พวก wellness พวก medical อะไรพวกนี้นะคะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ ทุกท่านที่อยู่ที่เมืองไทยก็สามารถติดต่อเราได้ที่ AEC Connect นะคะ
นอกเหนือจากการให้บริการการเงินและสินเชื่อระหว่างประเทศ ธนาคารกรุงเทพพร้อมดูแลด้วยความรู้เกี่ยวกับตลาดท้องถิ่น ความเชี่ยวชาญด้านอุตสาหกรรม และสามารถเชื่อมโยงเครือข่ายธุรกิจที่มีศักยภาพทั่วทั้งในอาเซียนและภูมิภาคอื่นๆ
ธนาคารได้มีการตั้ง AEC Connect นะครับ ตั้งมาน่าจะเกิน 10 ปีนะครับทำหน้าที่สำคัญในการที่จะโปรโมทหรือสนับสนุนนะครับการค้าการลงทุนข้ามประเทศนะครับ ซึ่งลูกค้าก็ดีในต่างประเทศของเรานะครับ หรือคนที่อยู่ในต่างประเทศแล้วสนใจอยากจะมาลงทุนในประเทศไทยนะครับ ก็อยากจะหาจุดจุดหนึ่งที่สมมุติว่ามีคนลูกค้าของเวียดนามต้องการจะมาลงทุนหรือมาค้าขายในประเทศไทย ก็อยากเวียดนามสามารถที่จะติดต่อมาที่ AEC Connect เพื่อ AEC Connect จะให้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการลงทุนโอกาสทางธุรกิจ ข้อจำกัดในเรื่องภาษีหรือข้อกฎเกณฑ์อะไรต่างๆที่สำคัญในเบื้องต้นในเรื่องการลงทุน แล้วก็เชื่อมโยงไปเจอ BOI บ้าง หรือกระบวนการต่างๆที่สำคัญในการที่จะมาลงทุนที่ควรจะรับรู้
ธนาคารกรุงเทพตอกย้ำบทบาทเพื่อนคู่คิด พร้อมเคียงข้างธุรกิจไทยในทุกจังหวะการเปลี่ยนแปลง เชื่อมโยงโอกาสทางธุรกิจทั่วอาเซียน ด้วยเครือข่ายและความเชี่ยวชาญระดับภูมิภาค เพื่อสร้างการเติบโตที่มั่นคง แข็งแกร่ง และยั่งยืนในระยะยาว
ต้องบอกเลยนะครับว่า AEC นั้นเติบโตไวจริง ๆ ครับ และถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสออกไปเที่ยวรอบ ๆ บ้านเราเนี่ยก็จะเห็นครับว่าการเติบโตนั้นน่าสนใจนะครับ แล้วก็มีโอกาสอีกมากที่จะให้คุณผู้ชมนั้นสามารถขยายธุรกิจไปได้นะครับ ติดต่อไปได้ครับที่ทางธนาคารกรุงเทพนะครับ
ค่ะ